ปั่นจักรยานให้ลูกวิ่งไล่จับพ่อ ไม่ได้มาสอนลูกเลย เดี๋ยวพอดปั่นแบบพ่อเมื่อกี้เนี่ย ให้พ่อวิ่งไล่จับ ไปเร็ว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  สรุปก็ยังปั่นจักรยานไม่เป็น ได้แต่วิ่งเล่นไปก่อน
ยอมกัน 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 ยอมยังไง ฮะ ยอมกัน
ปั่นจักรยานเป็นไหมพอด พอดครับ ปั่นจักรยานเป็นเปล่า เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นู่นกล้องอยู่นู่น
ไปไหน
นู่นน่ะกล้องอยู่ตรงจักรยาน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย เล่นไม่ฟังฮะ โทษป้ากัน ครับ
พอด พูดดังๆ พอดขอโทษครับ
ขอขอโทษครับ
แต่เวลาทำผิดทำยังไง พ่อสอนยังไง ฮะ พอดขอโทษครับ
ขอขอโทษครับ
เดี๋ยวจะไม่มาหาอีก คอยดูนะ
ขอโทษครับ
พอดขอโทษครับ เอาเอาเล่นอีก เล่นอีก ไม่ต้องมาอีกแล้วนะ จะไม่มาหาอีกแล้วนะ นู่นดูพ่อนู่น นู่น <laughs> พูดใหม่ก่อนเร็วๆ พอด
ขอโทษครับ
พอดขอโทษครับ
ขอโทษครับ
อ่า เก่งมาก อย่าลืมกดไลค์
จะได้อะไร
อย่าลืมกดแชร์
จะเช
อย่าลืมกด subscribe
ให้
อ่า อะไรอีก ให้พอดด้วยนะครับ
พูดด้วย
ให้พอดด้วยครับ
ขอด้วยครับ
บ๊ายบายครับ
ได้ไปเลย
คลิปหน้าเจอกันใหม่
หรืออะไร
บ๊ายบาย